นี่คืองานศิลปะที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนังไซไฟ Arrival ภาพยนตร์ไซไฟเรื่อง Arrival เป็นงานที่ผสมผสานทั้งความประณีตของงานฉาก และปรัชญาเข้ากันได้อย่างลงตัว ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ซึ่งนอกจากประเด็นทางภาษาศาสตร์ และกาลเวลาแล้ว หนังยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างบรรยากาศ และการออกแบบพื้นที่ภายในยานอวกาศ เพื่อสร้างสุนทรียภาพทางกายภาพ และการสำรวจแนวคิดที่ลึกซึ้งไปพร้อมๆกันสำหรับจุดเริ่มต้นการออกแบบฉากของ Arrival นั้น มาจากการที่ผู้กำกับ Denis Villeneuve และผู้ออกแบบงานสร้าง Patrice Vermette ต่างได้เคยชมผลงานการจัดแสดงของ James Turrell ศิลปินผู้บุกเบิกแนว Light and Space Movement ที่เน้นการสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างแสงและพื้นที่ ทั้งวิลเนิฟและแวร์เมตต่างประทับใจและสัมผัสได้ถึงการเกิดขึ้นของประสบการณ์พิเศษ ขณะรับชมผลงานของ James Turrell จากนั้นทั้งคู่จึงได้เริ่มคิดถึงวิธีการสร้างพื้นที่ภายในยานอวกาศที่ไม่เหมือนใคร โดยผลงาน Shallow Space Construction ของ James Turrell นั้นได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ จากการที่ตัวผลงานมีการใช้แสงและสีอย่างเป็นธรรมชาติและประณีต เพื่อเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของผู้ชมทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งใน Arrival เราจะได้เห็นการให้ความสำคัญกับแสงและพื้นที่ในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ฉากภายในยานอวกาศถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ และมีแหล่งกำเนิดแสง เป็นแสงสีขาวที่ส่องสว่างออกมาอย่างนุ่มนวล สร้างความรู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือจากโลกแห่งความเป็นจริง อีกทั้งการเล่นกับแสง ที่ดูเหมือนจะมาจากที่ใดที่หนึ่งอย่างลึกลับ ยังช่วยให้ผู้ชมรู้สึกถึงการเดินทางจากความมืดเข้าสู่แสงสว่าง เหมือนกับการเดินทางของตัวละครหลักในเรื่อง จากบรรยากาศภายในโถงยานอวกาศที่เงียบสงบและลึกลับเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลจากงานของ James Turrell ที่เขามักใช้พื้นที่ให้ผู้ชมได้เกิดการใคร่ครวญพิจารณาถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อีกหนึ่งตัวอย่างคือ ผลงานของ James Turrell มักมีลักษณะเด่นคือ การลดทอนรูปทรงให้เหลือน้อยที่สุด เน้นความเรียบง่าย จากการใช้รูปทรงเรขาคณิตพื้นฐาน เช่นวงกลม สี่เหลี่ยม ทรงกระบอก โดยมักถูกนำมาใช้เพื่อเป็นกรอบ หรือช่องทางให้แสงส่องผ่านเข้ามา ซึ่งใน Arrival เราจะเห็นการออกแบบฉากและยานอวกาศที่เน้นความเรียบง่ายเช่นกัน ยานอวกาศมีลักษณะเป็นทรงรีขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะไร้รอยต่อ ภายในยานก็มีลักษณะเป็นห้องโถงที่ว่างเปล่า มีเพียงแสงสว่างและหมอกควันบางๆ การลดทอนรายละเอียดที่ไม่จำเป็นนี้ ช่วยให้ผู้ชมสามารถมุ่งเน้นไปที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวละครกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ธรรมดา และยังสอดคล้องกับแนวทางการสร้างสรรค์ของ James Turrell ที่มุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสโดยตรง การที่ Arrival นำแรงบันดาลใจจากผลงานของ James Turrell มาใช้ ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างบรรยากาศให้กับฉากในยานอวกาศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดที่ว่าภาษาและการสื่อสารมีผลต่อความเข้าใจในโลกของเรา โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการติดต่อสื่อสาร กับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ที่มีมุมมองและภาษาที่แตกต่างออกไป และถ้าหากมองในมุมมองของผลงานศิลปะ การออกแบบที่ภาพยนตร์ได้แรงบันดาลใจจาก James Turrell ยังถือว่าช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับทั้งตัวละครหลักและผู้ชม ในแง่ที่ว่าการรับรู้ของเราเกี่ยวกับแสงและความหมายของมันนั้น ก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามรูปแบบวิธีที่เราได้สัมผัสกับมันด้วยเช่นกัน